อย่างที่ทุกท่านน่าจะทราบแล้วว่า
สวัสดีค่ะช่องแม่น้อยอุดรสกิดข่าวนะคะ
เป็นสารเคมีที่ออกฤทธิ์ได้รวดเร็วเมื่อเข้าสู่ร่างกายทำให้เซลล์ใช้ออกซิเจนไม่ได้
แม่น้อยจะพา มาฟังข่าวด้วยกันนะจ๊ะ
ยับยั้งการหายใจระบบเซลล์จนอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิต ไซยาไนด์เป็นสารเคมีที่นักนำมาใช้ในอุตสาหกรรมการผลิตกระดาษ สิ่งทอและพลาสติกทองจิวเวลรี่ การทำขั้วโลโลโลหะ สามารถปนเปื้อนได้ทั้งอากาศดินน้ำและอาหาร ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า ตำรวจบอกว่าแอมสรารัตน์มีความรู้ความสามารถเก่งมากในการเธอกำหนดปริมาณการใช้ไซยาไนด์ กับเหยื่อได้เลยว่า จะสั่งให้ตายได้เมื่อไหร่ ขนาดนั้นเลย เหยื่อบางคนอยากจะกลับไปตายที่บ้านยกตัวอย่างกรณีนางสาวนิตยาแก้วบุภา เสียชีวิตที่หอพักในตำบลโพรงมะเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมปีที่แล้ว หกห้า หลังจากกลับมาทานหลังจากที่ที่ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยกับแอม เหยื่อบางคนเธอให้ทำให้ตายข้ามวัน เหยื่อบางคนตายที่เกิดเหตุอย่างกรณีก้อย ซึ่งตายที่ท่าน้ำตอนปล่อยปลา หรือกรณีนายแด้ กรณีก้อยนั้นแอมอาจจะไม่ตั้งใจให้ตายที่ท่าน้ำทันทีอาจจะเป็นด้านปัจจัยทางสุขภาพร่างกายของก้อย ทำให้เกิดอาการแบบปัจจุบันทันด่วน เจ้าตัวก็เลยรีบหนีและเรื่องจึงแดงขึ้นมา เหยื่อบางคนอาจคาดว่าทำไมให้เกิดอุบัติเหตุอย่างกรณีรายร้อยตำรวจเอกหญิงการดา โตโร่สวป โตไร่สวปสพไซโยก เสียชีวิตระหว่างขับรถกลับบ้านเมื่อวันที่เก้าสิงหาคม เลยกลายเป็นอุบัติเหตุไป ประเด็นที่สี่ซึ่งเกี่ยวโยงกับการหาและสั่งซื้อยาพิษไซยาไนด์ซึ่งปัจจุบัน มีความหละหลวมในการควบคุมเนื่องจากสามารถดำเนินการผ่านร้านค้าออนไลน์ทั้งที่เป็นสารพิษร้ายแรงทำให้หาต้นตอได้ยากและประเด็นที่ห้าประเด็นช่องโหว่ของการชันสูตรคือเดิมทีพอมีคนตายมีสองกระบวนการ คือหนึ่งชันสูตรในที่เกิดเหตุ กับสองญาติติดใจขอให้ผ่าพิสูจน์ทีหลัง ถ้าไม่มีเหตุหมอจะผ่าดูทั่วๆไปเฉยๆไม่ได้พูดไม่ได้ดูเรื่องพิษ แต่ความจริงแล้วการตายผิดธรรมชาติควรต้องชันสูตรทั้งหมด ซึ่งเรามีการแก้ไขว่าการตายธรรมชาติคือต้องนอนป่วยในโรงพยาบาลเท่านั้น ไม่ใช่หัวใจวายในขณะอายุอย่างน้อย อันนี้ถือว่าผิดปกติต้องชันสูตร นอกจากนี้ด้วยสภาพ สังคมของไทยยังทำให้เกิดช่องโหว่อีก คือเวลาคนไปทำงานต่างจังหวัดต่างพื้นที่ญาติพี่น้องอาจจะไม่รู้ว่าคนตายรู้จักกับแอมไหม พออยู่ๆก็ตายก็อาจจะนึกว่าหัวใจวายตายเลยไม่ได้ติดใจ ให้แพทย์ทำการชันสูตรศพ ท่านผู้ชมครับ รายการของยายแอม ฆาตกรอำมหิต โหดเหี้ยม เป็นรายการเดียวที่ผมเอารายละเอียดทุกอย่างเอามาลงให้ท่านผู้ชมทราบ จากการค้นคว้าของทีมงานผม
สวัสดีค่ะ ช่องแม่น้อยอุดรสะกิดข่าวนะคะ
แล้วการตรวจสอบข้อมูลต่างๆกับคนที่ทำคดีนี้
แม่น้อยจะพาไปดูข่าวด้วยกันนะคะ
และเจาะลงไปในพื้นที่ต่างๆเราก็เลยได้เรื่องราวของยายแอม
ดูเป็นความรู้ด้วยกันจ้า
ไซยาไนด์ อย่างละเอียดที่สุด